เซ็นมีสลากถ่าย
หายไปเลยครับผมอยู่ยานพันธ์ครับ
เออไม่เป็นไร
หายชัดเลยครับ
น้องไม่เข้าใจเราไม่ขับเมาแล้วครับคือกินเหล้าใช่ไหมสมมติกินเหล้าตรงนี้ผมว่ากินเหล้าที่แสงจันทร์ใช่ไหมแล้วน้องก็ขับรถไปจอดนั่นแหละเขาเรียกเมาแล้วขับ
เอาเขาไม่ได้เข้าด่านนี่ครับ
อืมมันเหมือนกันแล้วน้องก็
เอางี้พี่ก็กรณีพี่อย่างนี้ก็
นี่นี่นี่พี่เป็นสองศูนย์นะสองศูนย์คอยดูแล
อย่างนี้พี่ก็โอ้โหพี่ข้อไอ้พวก
ไม่ใช่สองศูนย์นี่ก็คอยดูแลอ่ะอ่ะ
เลือกเลือกเลือกกันดิพี่
ถ้างั้นน้องไปคุยกับศาลเอาไม่เป็นไรคุยคุยเอา
โอ้คุยกับศาลอย่างนี้ก็แล้วอย่างนี้ทำไงอะพี่เนี่ย
อ่ะ แล้วก็จับไปก็จับไปปฏิเสธที่ศาลนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกเราปฏิเสธได้เราปฏิเสธ
โอ้ปฏิเสธก็ก็ต้องก็ต้องเสียใช่ไหมล่ะพี่
แล้วก็ขึ้นศาลก็สู้กันในศาลไปสิ ไม่เป็นไร ถ้าเราปฏิเสธก็ได้เขาไม่ได้ว่ากัน
ปฏิเสธก็ต้องโดนอยู่ดีใช่ไหมล่ะพี่
นั่นแล้วแต่เราแล้วเราปฏิเสธ เราไม่ยอมปรับ คือเราปฏิเสธแล้ว ถ้าเราไม่ขับมารถมันจะมาได้ยังไง
เขาก็จอดนอนอยู่แล้วพี่เขาจอดนอนอยู่แล้วพี่
ก็นั่น
ไปนี่ไปล็อกเขามาได้ไงอ่ะ
ก็เรียกว่านอนขับรถมาเมาแล้วขับไม่ไหว
อ้าว
ขับไม่ไหวก็คือเมาขับ
เอาโทรศัพท์น้องผมคืนนะครับ
เราเรารอเราเรารอที่นี่
โทรศัพท์น้องผมคืนด้วยเขาจะติดต่อญาติอ่ะ
ขอคุยผมคุยกับญาติหน่อยพี่
เขาจะติดต่อญาติพี่ทำไมพี่พี่ไม่ให้โทรศัพท์อ่ะ
แล้วเฮ้ย ครับคืออะไร
จะลองบ้าง
ไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
อ่าโทรศัพท์อยู่ที่พี่เขาอ่ะ โทรศัพท์อยู่ที่พี่เขาทำไมพี่ยึดโทรศัพท์เขาไปอ่ะอ่า
มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ไปอยู่นอก
อ่าอ่า
ไปอยู่
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวนี้ผมใช่ไหม
ไปอยู่นอกปะ ไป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 ที่โรงพัก
เดี๋ยวมันมือหักกุญแจ
ไม่ได้
กุญแจที่หักไปเลย ดูไว้
อ่านี่
นี่สน.บางแก้วนะ จอดนอนโดนจับ
เดี๋ยวผมอ่า
ไปนะ
ไปไหนพี่รอบนึงฮัลโหลครับ
ไปโรงพักโรงพักไป
เขาจะเอาผมเมาแล้วขับ เมาเมาแล้วนอน
ไม่พี่เนี่ยเนี่ยผมคุยดีอ่ะแล้ว
อืมก็ก็คุยคุยอันนั้นแหละไปคุยกัน
พี่ทำไม
พี่ผมเขียนเมาแล้วนอนไม่ใช่เมาแล้วขับดิตำรวจจะอย่างนี้เหรอ
อ้าว ถ้าอันนี้อันนี้ถ้าคดีอะไรครับเนี่ยอันนี้คดีอะไร
คดีอะไรเนี่ยเมาแล้วขับเหรอพี่
ถามพี่ก็ถามพี่
ไม่ใช่ดิคุณมาจับอย่างนี้คุณมั่วซั่วมากเลยนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมละ
ฮะพี่
ลงยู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 ทูบ
ไปไปน้องไป ไปไป
อันนี้อะไรผมไปฝากขังแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไปไปโน่นไปคุยกับร้อยเวรเขาหน่อย
ไม่ไม่ ไม่ร้อยเวรคืออะไรเบียดบินคืออะไรพี่
ไป
บินคืออะไร
ไม่โน่นไปคุยที่ร้อยเวร
ไม่ผมถามพี่ไง
ผม
ไปไปไปเดียว
ไม่เกี่ยว
มา
ไม่เกี่ยว
เนี่ยจอดนอนอยู่ข้างทางแล้วแล้ว
ตอนเราข้างทางแล้วพี่มาทำอย่างนี้
แล้ว เนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวผม
ยึดยึดยึดรถหักกุญแจ
ผมได้หักอะไรคุณเลยนะ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวผมเดินอยู่
นี่ไงนี่ไงพี่เนี่ยกุญแจหักเนี่ย
อ่าโอเค
อ่ะน้องก็ไปด้วย
อ่า
ยึดยึดโทรศัพท์ด้วยอะไรของคุณก็ไม่รู้เนี่ยตำรวจตำรวจนี่ตำรวจ
น้องไปน้องไป น้องก็ไปด้วยไปไม่มีปัญหา
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจอดนอนเนี่ย
เออไปนะ เออเออเออไปไป